Here we go, making million, getting icy zone, flexing, I've been swerving, make it trend.
สวัสดีกับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขวัญฮาวิล่านะครับกับเกม NewMiniBattle วันนี้ผมก็จะมาสอนการยิงมุม 90 แบบละเอียดนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตารางนะครับให้ดูเนาะไปพร้อมๆกับตารางด้านบนขวามือของผมในตอนเล่นปกติตอนนี้นะฮะ ซึ่งนะครับการที่เราจะยิงมุม 90 ได้เนี่ยเราจะต้องตั้งองศาไว้ที่ 90 เนาะแล้วก็ต้องดูตารางนะครับว่าคู่ต่อสู้เนี่ยอยู่ห่างจากเรากี่ขีดนะครับจุดสีน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นจุดยืนของเราเองนะครับจุดสีแดงนะครับก็จะเป็น ของคู่ต่อสู้นะครับ ตารางเนี่ยจะมีอยู่ 20 ขีดนะครับคู่ต่อสู้นะครับจุดแดงๆเนี่ยคู่ต่อสู้มันยืนอยู่จุดไหนนะครับอยู่ที่ขีดไหนนะฮะเราก็ลดองศาลงตามนั้นนะครับเข้าใจไหมโอเคเนาะเนี่ยเดี๋ยวเอารูปลงก่อนนะครับ แล้วก็ตอนเนี้ยอยากให้เพื่อนๆพี่น้องเนี่ยกด ดูคลิปแบบหน้าจอแบบยาวๆอ่ะนะครับจะได้เห็นไปพร้อมๆผมไง ตารางของผมตอนเนี้ยมันจะเห็นได้ว่าเจ้ากอบลินเนี่ยอยู่ขีดที่7นะฮะ แต่ว่าตอนเนี้ยมันจะมีจุดแดงเยอะหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นระเบิดนะครับ เนี่ยตอนเนี้ยกอบลินอยู่ขีดที่7นะครับเราก็แค่ลดองศาลงไป7ขีดนะครับ ลดองศาลงไป7แต้มว่างั้นนะครับผมเนี่ย1 2 3 4 5 6 7นะครับมี90นะครับลดลงไป7แต้มก็เหลือ83ไงนะครับผมเนาะมันก็เหมือนกับการลบเลขนั่นแหละนะครับลบบวกนั่นแหละเนาะทีนี้เราก็จะตั้งองศาให้ตรงกับศัตรูแล้วนะครับนี่83นะฮะก็คือตรงกับ กอบลินแล้วนะฮะ ต่อมานะครับเราก็จะต้องเอาองศาของเราเนี่ยนะครับมาลบกับลมนะครับลมเนี่ยจะมีอยู่4แบบนะครับก็คือเนี่ยลมมันชี้ไปทางคู่ต่อสู้และลมชี้มาทางเราและลมมีเศษลมและลมไม่มีเศษลมนะครับผม โอเคเนาะ เดี๋ยวรอให้ลมตรงนี้มันผ่านไปก่อนนะครับมันเยอะไป กลัวยิงไม่โดนนะครับอายเขา <laughs> โอเคนะฮะตอนนี้นะครับลมชี้มาทางเราไปทางนู้นอีกแล้วอะไรวะ มาทางเราแล้วครับ 4.7 ซะด้วยได้ดิ 3.2 นะครับไปทางกอบลินเนาะ ทีนี้นะครับเราก็ดึงองศาขึ้นนะถ้าลมไปทางคู่ต่อสู้ให้ดึงองศาขึ้นนะครับ1 2 3ก็จะกลับขึ้นมาเป็น86นะครับเศษจุด2นะครับแล้วแต่คนจะยิงเลยนะผมจะยิงประมาณสัก95แล้วกันนะครับหรือไม่ก็94นะครับ ความจริงก็ต้องยิงสัก93นะครับผม เพราะว่าลมมันไปทางศัตรูเห็นไหมมันก็จะผลักไปอยู่แล้วนะครับแต่เนี้ยยิงไม่ค่อยโดนนะเพราะว่าผมมาสอนในด่านจัดทีมเดินทางไกลอ่ะมันเป็นอะไรไม่รู้นะยิงแบบไม่ค่อยเป๊ะนะฮะหรือว่าผมคิดผิดอะไรหรือเปล่าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคเนาะทีนี้เรายิงเสร็จเราก็ตั้งองศากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับถ้าเราไปเล่นลงสนามจริงๆเนี่ย คู่ต่อสู้อาจจะยิงเรา เสียระบบได้นะครับเพราะฉะนั้น <laughs> ก็ต้องพยายาม ยิงแล้ว ตั้งกลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้นะครับถ้าหากว่าคู่ต่อสู้เนี่ยมันไม่ได้เถิบไปไหนเนาะโอเคเนาะนี่นะฮะเราก็ตั้ง83เหมือนเดิมนะอยู่ที่7ขีดนะครับผม กอบลินยังอยู่ที่เดิมนะครับไม่เถิบไปไหนนะ โอเคเดี๋ยวเราศึกษาเรื่องลมไปเรื่อยๆนะครับยิงไปเรื่อยๆเนาะ ตารางเนี่ยผมได้ขึ้นเป็นตัวเลขให้แล้วไงนะครับมันจะได้ง่ายหน่อยเนาะสำหรับคนที่ยังไม่เป็นนะครับ เนี่ยลมไปทางคู่ต่อสู้4นะฮะให้กดองศาขึ้นนะ1 2 3 4นะฮะ 0.4 นี่เดี๋ยวผมจะยิงสัก94เหมือนเดิมนะครับ ลองดูนะครับ เพราะว่า 0.4 เนี่ยมันอาจจะผลักกระสุนของเราให้เลยได้นะครับเนี่ยเห็นปะถ้าผมยิงแค่94มันก็โดนเป๊ะๆนะครับเห็นไหมมันจะต้องอยู่ที่การเดาตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งผมก็อธิบายไม่หมดหรอกนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ค่อยเก่งเนาะในเรื่องของการที่เอาแรงยิงเนี่ยมาลบกับเศษลมอีกทีนึงนะครับ เก่งแค่ว่า ตั้งองศาให้ตรงกับศัตรูและลบลมแค่นั้นเองนะครับผมเนี่ยอย่างลมมัน0.8 เนี่ยเราตั้งองศากลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อนนะตอนนี้ก็ตั้งองศาให้ตรงกับศัตรูก่อนเนาะ83นะครับทีนี้เราก็เอา 0.8 นะมาเป็นองศาเลย1นะครับลมมาทางเราต้องกดองศาลงนะ นี่ฮะแล้วก็ยิงนะครับผม นี่ครับผมเห็นไหม ถ้าลมเกินสัก 0.5 ขึ้นไปลองเอามาหักลบกับองศาเองก็ได้นะครับมันแล้วแต่คนจะยิงนะมันได้หลายแบบนะฮะ